เสร็จละ ไปกินกัน อันไหน เราจะ เอาเลื่อยมาตัดเอา วันนั้นยายไป ชอกจอมน่าเสียดายยายเห็นไอ้ เลื่อย เลื่อยเอ่อ แบตเตอรี่นะโอ้น่าเสียดายอันเล็กๆนี่ แบบนี้แบบนี้ไม่ต้องลงแรงเลย น่าจะซื้อมานะพันกว่าบาทวันนั้น แต่เราไม่ได้อยู่นี่นะมันไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ไม่ต้องลงแรงเนี่ยแบบนี้มาตรึดตรึดตรึดเอาง่ายดี ใช้ไอ้เครื่องสตาร์ทก็ นิดเดียวขี้เกียจสตาร์ทเนาะ ให้ลูกชายยายมาตัดให้แต่ก็ เดี๋ยวจะตัดเอง ดูข้างหลังเอาด้วยตัดกล้องข้างหน้าไม่ได้ เขาขึ้นมาใหม่ ให้เขาขึ้นมาใหม่ เหลืออีกตั้งเยอะ เอาครึ่งหนึ่งก่อนด้านโน้น ด้านโน้นเอาไว้นู่นก่อนเนี่ยด้านนี้โตแล้วค่อยตัดด้านโน้น ดูสระน้ำใหญ่ <laughs> ใบยางเพื่อนๆมีคนว่าทำหลังคา ทำหลังคามันก็ต้องปิดข้างหมด ไม่งั้น ใบยางมันก็ปลิวไปอยู่ดี เอาอย่างนี้ไว้อย่างนี้แหละดีกว่า แต่น้ำยังดีอยู่นะ น้ำไม่เสียนะ เดี๋ยวรอลุ้นกัน ตอนใบยางร่วงหมดจะเปิดดู นี่ท่อส้วมอยู่ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยไงเอาแค่ครึ่งนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวปีหน้าเรามาดูทางนี้เราดูมันจะขึ้นไหมแต่ว่า ไอ้ที่มันลงในดิน นี่เห็นไหมนี่ เต็มเลยนี่ มันไม่ตายหรอกแต่ก็ตัดทิ้งมั่งให้มัน ขึ้นมาใหม่ ตั้งแต่ปลูกมายังยายยังไม่เคยตัดเลยตั้งหลายปีแล้ว รดน้ำรดเอาแค่นี้แหละพอน้ำ ด้านนี้ไม่เอาแล้วแหละ ด้านนี้ปล่อยไว้ไง โอ้ลืมรดไอ้นั่น เดี๋ยวไปรดไอ้นั่นก่อนฝักแมว ยายมาออกไอเดียให้ยายพร ดู มัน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 ตื้นเกิน เนี่ยไอ้จิ้งหรีดมันเต็มนะ กลางคืนนะยายพรมาดูทุกวันเพื่อนๆมันเยอะเกินมันแออัด นี่มันกัดเมื่อคืนยายพรมานั่งเย็บจน นะนี่ยายก็เลย ไปซื้อให้แกไปซื้อปูนมา ไม่รู้ว่าจะไปซื้อมานี่ยายจะก่อให้ ก่อขึ้นอีกมันจะได้โล่งๆอ่ะเพื่อนๆนี่มันแออัดเกินมันเยอะ จิ้งหรีดในท่อนี่ก็คือในนี้มันเต็มมันเยอะเกินไง ก็เลยเอามาแบ่งไว้ในนี้โอ้ยนี่ โอ้ตาย เป็นกิโลกิโลเลยมั้งตั้งแต่เล็กจนโตนะ มันมัน ดูดิมันตื้นเกิน แออัดนี่ตายมั่งแล้วตอนนี้นี่เหม็นกลิ่นแล้วนี่ ยายก็เลยว่าเนี่ย เอามาก่อทีนี้มันจะได้โล่งๆหน่อย พูดถึง ได้ปิดข้างบน อีกประมาณสองอาทิตย์ก็ได้จับแล้วนี่ ไม่เกินสองอาทิตย์ ออกปีกได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ โอ้พอยายตา แกเอาดินมาใส่เทตรงข้างถนนแกขุดมาดู แกอยู่นิ่งไม่ได้อะพ่อยายตานะอยู่เฉยๆไม่ได้ <laughs> ยายพรตาเอียงดู ซักผ้าตากผ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บมะละกอมา ตำส้มตำให้พี่หมื่นกินอาหารเที่ยง <laughs> อยากกินเนื้อแดดเดียวเพื่อนๆโอ้ จะไปตากไหนล่ะทีนี้ <laughs> เดี๋ยวหาที่ตากก่อน เก็บมะละกอไปตำส้มตำให้พี่หมื่นก่อน ไปไหนเนาะอภัสรา เอาไปหยอดน้ำกรดมั้ง เก็บมะเขือเทศก่อน ไปตำส้มตำ <laughs> มีแค่นี้ก็จะเอา อร่อยอ่ะเพื่อนๆตำไทยเปรี้ยวๆหวานๆมะละกอก็กรอบกรอบแต่ยายจะลอง ให้ ขูดตากแดดดู แล้วมาแช่ดู มันจะสดเหมือนเดิมไหม จะเอาไปเบื่อไปเมืองนอกด้วย ทอดปลาสวาย เอาเร็วๆทำเร็วๆจะได้ให้กินขนมด้วย
อันนี้เอิ้นเพิ่งเกิด
ลูกอะไรนะพม่าหรือลาวหรือไทยเนี่ยคนงาน
อันนี้เขมรมันนี้
อันนี้เขมร อันนู้นอะไร
อันนู้นอันนู้นคนต่างด้าว
พูดไทยไม่ชัด
พูดไทยไม่ชัด
พูดไทยก็ไม่ชัดอันนี้
ไทยก็ไม่ชัด โอ้ยหล่อนี่เจ๋ง
ใส่หนูขมเอาหิดหนู รูล
ស្ដី
รูลเงบไอ้รูลรูล
รูแต่อันรูแช่หมด
นู่นนารูลแช่บน
อือ
พะแนงหมู ไม่มีมะเขือพวงก็ใส่อันนี้แหละ น้ำข้นข้น แนงหมูนะคะเดี๋ยวค่อยเอา ใบมะกรูดมาใส่ พะแนงหมูยั่วๆจ้า เสร็จเรียบร้อย อืม อืม เสร็จละ ไป กินกัน พะแนงหมู เนื้อแดดเดียวทอดหมดไปแล้ว <laughs> ชิมชิมหมด